เด็กๆอยู่ไหนลูก เด็กๆอยู่ไหนลูก มาหาพ่อแล้ว เด็กๆอยู่ไหนลูก เอ๊ะเด็กๆไปไหนกันหมดลูก เด็กๆอยู่ไหน มาหาพ่อแล้วลูก มาหาพ่อแล้ว พ่ออยู่นี่ลูก มาแล้วจ๊ะเอ๋สวัสดีครับ <laughs> โอ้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 ยหางจะหลุดไหมเนี่ย ไอ้หนูพอแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> อย่าทำน้อง <laughs> เก่ง อ้วนอ้วนหมดเลยเนี่ย กินเยอะกันไหมวะ <laughs> โอ้ยอ้วน <laughs> ท้องป่องมาเลยลูก